สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับผม fullmag นะครับแล้วก็พบกันที่สถานที่แห่งเดิมนะครับก็คือ สนามยิงปืนหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับหรือว่านปภปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ตามที่ตกค้างกันไว้นะครับซึ่งผมเองก็จะมาทดสอบปืน Sig Sauer P สามหกห้า นะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านเจ้าของปืนนะฮะ <laughs> ที่นัดเจอกันที่นี่นะฮะแล้วก็ จะทดสอบกับกระสุนจุดสามแปดศูนย์นะครับ เป็นจำนวนห้านัดนะครับ ดูซินะครับว่าเจ้าปืนเก้ามมนะครับ Sig สามหกห้านี่นะครับ จะสามารถยิงกระสุน สามแปดศูนย์ได้ไหมนะครับตามที่กล่าวกันไว้นะครับ แล้วก็นี่คือกระสุนจุดสามแปดศูนย์นะครับ จุดสามแปดศูนย์นะครับ และนี่ก็คือกระสุนเก้ามมนะครับ ซึ่งผมจะไม่บรรจุนะครับผมจะบรรจุกระสุน ปลอกสีขาวนะครับสามแปดศูนย์นะครับ จำนวนห้านัดนะครับ แล้วก็จะยิงที่เป้าประมาณสักสิบสองเมตรนะครับ ห้านัดบรรจุนะครับ ดูปลอกกระสุนกับแมกกาซีนเนี่ย <laughs> ห่างกันขนาดนี้นะครับ แล้วเมื่อยิงแล้วนะครับถ้าเกิดกับกระสุนมันคัดปลอกนะครับก็จะรู้จะดูกันนะครับว่าปลอกกระสุนจะบวมไหมนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่คอมเมนต์บอกว่าปลอกกระสุนอาจจะบวมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ห้านัดนะครับ บรรจุครับพร้อมยิงครับ What? What the fuck? ดูเหมือนว่าจะไม่ถึงนะครับ สับไปที่แก๊ปไม่ถึงนะครับเพื่อนๆครับ ลองใหม่นะครับ ลองใหม่นะครับเออ กรณีนี้เกิดขึ้นได้แล้วนะครับ สับไม่ถึงแก๊ปนะครับก็คือปืน สับไม่ถึงแก๊ปนะครับ ห้านัดนะครับจากกระสุนจุดสามแปดศูนย์นะครับ เพื่อนเห็นฮะ นัดที่หนึ่งนะครับ สับไม่ถึงแก๊ปนะครับนัดที่สองสับแตกนะครับแต่ปืนไม่คัดปลอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปลอกกระสุนจะบวมหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ สังเกตเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไม่บวมนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนัดที่สองนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ นัดที่สอง ไม่คัดปลอกเหมือนเดิมครับ ปลอกกระสุนนะฮะออกมานะครับ สองปลอกนะครับ เออแปลกใจจังเลยนะฮะนัดแรกสับไม่แตกนะครับ <laughs> ยิงไปสองนัดแล้วนะครับจากจำนวนห้านัดนะครับนัดที่สามนะครับ แจมครับ กำลังจะคัดปลอกแล้วก็กำลังจะป้อนใหม่เข้าไปนะครับ นี่คือแจมนะครับ ปลดซองกระสุนนะครับ กรณีปืนแจมหรือขัดลำอย่างนี้นะครับ นัดที่สามแล้วนะครับ เกือบคัดปลอกกระสุนนะครับ แล้วก็ เหลืออยู่สองนัดนะครับ นัดที่สี่นะครับ นัดที่สี่นะครับ ไม่คัดปลอกอยู่ดีครับ อาจจะเป็นไปได้ว่านะครับว่ากระสุนจุดสามแปดศูนย์นะครับมีแรงดันที่ต่ำกว่า กระสุนเก้ามมนะครับที่กลไกของปืนเก้ามมนะครับก็จะมีแรงต้านที่สูงกว่านะครับ นัดที่สี่นะครับ นัดที่ห้านะครับ แต่ก็แปลกใจนะครับ <laughs> นัดแรกยิงไม่ลั่นนะฮะ นัดที่ห้านะครับ ไม่คัดปลอกครับ ไม่คัดปลอกนะครับ ไม่คัดปลอกครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เป้านะครับว่ายิงไปจำนวนห้านัดนะครับ ห้านัดด้วยกระสุนจุดสามแปดศูนย์นะครับ จะถูกเป้าหมายในระยะสิบสองเมตร กี่นัดนะครับไปดูกันเลยนะครับ ห้านัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอันนี้เป็นกระสุนจุดสองสองนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ก็กลุ่มกระสุนก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าการทำงานของปืนก็ติดขัดตามที่เห็นนะครับ สำหรับท่านใดที่จะนำกระสุนจุดสามแปดศูนย์มาใช้ในปืน เก้ามมนะครับก็ ไม่ควรทำนะครับ และนี่ก็คือเป็นการทดลองเท่านั้นนะครับว่าในกรณีที่ปืนขนาดเก้ามมนะครับ สามารถนำกระสุนจุดสามแปดศูนย์มายิงได้หรือไม่นะครับก็ทดลองทำให้กับเพื่อนๆดูแล้วนะฮะ ก็ ดูแล้วก็ ไม่มีอะไรสึกหรอเสียหายนะครับ ลำกล้องก็ ไม่มีการบวมนะครับ ขอหลังปลอกก็ปกตินะครับ หน้าแป้นเข็มแดงชนวนก็ปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมว่า ควรใช้กระสุนให้ถูกฝาถูกตัว จะดีที่สุดนะครับ ก็ถือว่าทดลองให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับจำนวนห้านัดนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีคอมเมนต์จะให้ผมทดลองอะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายสนามยิงปืนหน่วยนปภปราจีนบุรีนะครับแล้วก็พี่กรณ์นะฮะ ที่นำปืนมาให้ทดสอบในครั้งนี้นะครับแล้วก็ส่วนคลิปหน้าจะทำอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามนะครับส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ